ทำสีใหม่หมดเลยทั้งคันนะครับก็นี้รถอาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ
นะครับ
รถวิ่งอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบหก โลนะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ อี แอล นะครับ โฟร์ wheel ตัวนี้จะมีเป็น Navigator มาด้วยนะครับระบบ
โอเค
แอร์นะครับจะเป็น แอร์ Auto นะครับมีตัวเลขบอกอุณหภูมินะครับสามารถปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวานะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้นะครับเอ่อเครื่อง สองพันสี่ เนี่ยห้องเครื่องก็จะดูเต็มๆ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโป้ง Mushroom Car นะครับมีรถจะมาแนะนำหนึ่งคันนะครับเป็นรถ Honda CRV นะครับปี สองพันสิบเอ็ด เป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับ โฟร์ wheel เดี๋ยวพาไปชมรถกันครับก็คันนี้นะครับจะเป็นเจ้า CRV นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับก็สังเกตจากกระจังด้านหน้าจะเป็นกระจังสองชั้นนะครับถ้าตัวปี ศูนย์แปดศูนย์เก้า เนี่ยนะครับมันจะเป็นกระจังชั้นเดียวนะครับไฟด้านหน้าเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในสภาพ โอเคเลยนะครับก็ไม่เหลืองอ๋อยนะครับไม่แตกลายงานะครับ สีนะครับผมทำสีใหม่หมดเลยทั้งคันนะครับก็นี้รถอาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับรถไม่มีรอยนะครับเพราะว่าทำสีหมดแล้วเรียบร้อยนะฮะก็อันนี้นะครับไฟตัดหมอกจะเป็นทรงรีนะครับด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับชายกันชนทั้งคันเลยนะครับจะเป็นสีเทานะฮะก็เดี๋ยวภาพมาชมด้านข้างกันนะครับด้านข้างก็จะเป็น ชายจะเป็นสีเทานะครับล้อเนี่ยจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับขนาดยาง สองสองห้าหก ห้าสิบเจ็ด เป็นยางมิชลินไพมาซี่ยางปี สิบเก้า นะครับก็ ดอกยังเหลืออยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับภาษีไม่ขาดนะครับหมดวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองห้าหกเจ็ด นะครับ มือจับประตูนะครับจะเป็น โครเมียมนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับ ก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีใบปัดน้ำฝนหลังนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ที่เปิดด้านหลังเอามือสอดเข้าไปด้านหลังด้านล่างตรงนี้นะครับมือเปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างพิเศษเลยนะครับ มันจะมีเป็นที่เก็บของสองชั้นนะครับสามารถพับเก็บได้เป็นลักษณะนี้นะครับ จะพับแบบนี้นะนะครับ นี่เอาลงแบบนี้ได้นะครับช่องตรงกลาง มันเป็นที่เก็บของสองชั้นอเนกประสงค์นะครับก็ถ้าใครไม่ใช้สามารถเอาออกได้นะครับลืมบอกไปด้านล่างเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดติดมาด้วยนะครับชายด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ เบาะเนี่ยสามารถปรับเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะครับคันนี้นะครับจะเป็นสามแถว นะครับปรับเอนได้ ประมาณนี้นะครับ นี่ มันจะได้ประมาณนี้นะมันจะไม่แบบเรียบลงไปเลยนะมันจะได้ประมาณนี้นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยเบาะก็สามารถ ปรับเอนได้ด้วยนะครับ เผื่อนั่งแล้วหลังมันตรงเกินไปนะครับ ก็สามารถ ปรับได้ อ่า นี่นะฮะเอนได้ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปนั่งก็ จะประมาณนี้นะฮะก็ พื้นที่เหนือศีรษะ ก็ถือว่าเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะครับ ผมสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก็เหลือประมาณ สักผมว่าประมาณสาม สามนิ้วได้นะครับ ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ก็มาถึงภายในนะครับภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นด้ายสีเทาๆนะครับแล้วก็แผงตกแต่งด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันนะครับเบาะก็เอ่อมีรอยแตกอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็เอ่อตามสภาพการใช้งานนะครับรถคันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับก็ที่พวงมาลัยเนี่ยจะมีตัว Cruise Control นะครับอยู่ด้านขวานะครับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับรถวิ่งอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบหก โลนะครับตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ อี แอล นะครับ โฟร์ wheel ตัวนี้จะมีเป็น Navigator มาด้วยนะครับ อ่าเป็นจอทัชสกรีนนะครับอ่า โอเคระบบแอร์นะครับจะเป็นแอร์ออโต้นะครับมีตัวเลขบอกอุณหภูมินะครับสามารถปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวานะครับอุณหภูมิแยกได้ซ้ายขวา เนาะ ด้านขวาตรงนี้นะฮะก็จะมีตัวปุ่มพับกระจกนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างใช้ได้นะครับ แล้วก็ รถอยู่ในสภาพ ใช้ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับช่วงลงช่วงล่างไม่มีดังนะครับก็เดี๋ยวพาไปชมที่ด้านหน้ารถกันครับคุณเกม ก็เดี๋ยวพามาถึงด้านหน้ารถนะครับอันนี้ห้องเครื่องล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับเอ่อเครื่อง สองพันสี่ร้อย เนี่ยห้องเครื่องก็จะดูเต็มๆนะครับถ้าเป็นตัวเครื่อง สองพัน เนี่ยห้องเครื่องมันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าด้านข้างพื้นที่มันจะโล่งเหลือเยอะเลยนะครับนี้เป็นตัว สองจุดสี่ นะฮะก็สติ๊กเกอร์ น้ำยาแอร์นะครับ เอ่อหมายเลขตัวถังมกต่างๆนะครับอยู่ครบทุกตำแหน่งนะครับรถหน้าเดิมนะครับหลังเดิมประตูเดิมเดิมทุกบานนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดซื้อไปนะครับ บอกมีชนยังไงเอากลับมาคืนได้เลยนะครับทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ก็อันนี้ผมมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้จากทางร้านแค่หนึ่งเดือนนะนะครับเพราะว่าอันนี้รถปีมันเก่าและทางฟิกแมนเขาไม่ได้รับทำสองปี สองหมื่น โลแล้วนะครับอันนี้ทางร้านรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งเดือนนะครับก็คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับผ่อนได้สูงสุดแปดสิบสี่งวดเลยนะนะครับก็ ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ สอง สี่ สอง หรือว่าที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม สี่ เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะครับก็ถ้าไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่ร้านนะครับเรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านเลยนะครับไม่สะดวกมารับรถนะครับเรา ยินดีจัดส่งให้ท่านฟรีเช่นกันนะครับก็อันนี้ผมขายที่ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทละกันนะครับอันนี้ทะเบียนสามสามสี่ห้าทะเบียนสวยนะอันนี้ให้ไปเลยนะลูกค้าไม่ได้เอาออกนะครับ ลูกค้าท่านใด ที่สนใจทะเบียนนี้นะครับสามารถซื้อรถพร้อมทะเบียนนี้ไปได้เลยนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ